ไม่อยู่แล้วใครจะมารับน้ำท่วม ไม่อยู่แล้วใครจะมารับหนี้ครัวเรือน ไม่อยู่แล้วใครจะมาสู้กับทุนจีนให้มันปวดหัววุ่นวายจะสู้กับหนี้สินต่างๆต้องมากงมาแก้หนี้นู่นนี่ต่างๆไม่อยู่แล้วใครจะมารับวิกฤตต่างๆเดี๋ยวก็โรคระบาดเดี๋ยวอะไรต่างๆพี่จะให้ลุงพีมารับเรื่องพวกนี้เหรอ พี่จะให้ลุงตู่มารับเรื่องพวกนี้เหรอ ขอโทษครับลุงตู่เขารู้มาก่อนเกมนะครับเขาถึงต้องซื้อทองคำวางเอาไว้เขาถึงต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานเอาไว้เยอะแยะมากมายและสิ่งที่เขาทำเอาไว้คือเขาปูทางรอเศรษฐกิจมันพังนะพังแล้วเป็นไงน้องกบประชาชนต้องชิบหายนะทำไมประชาชนต้องชิบหายครับน้องกบประชาชนชิบหายเพราะว่าประชาชนจะได้จดจำ ถ้าประชาชนไม่ชิบหายประชาชนจะไม่จำและประชาชนได้รู้ว่านักการเมืองก็ช่วยมึงไม่ได้ยกเว้นมึงต้องช่วยเหลือตัวเองมึงต้องวางรากฐานการเงินใหม่ทั้งหมด มึงต้องกลับมาเรียนรู้วิธีการบริหารจัดการการเงินและไอ้ด้อมส้มทั้งหลายกูแนะนำไปลงคอร์สกับไอ้พอพัดลม มึงไปเลยพอพัดลมอ่ะไอ้พอพัทละลมอ่ะนั่นน่ะมึงไปจัดคอร์สเลยจัดคอร์สให้ด้อมกีบเลยจะได้รู้ว่ามึงไม่ต้องมาพึ่งรัฐบาลนะบริหารจัดการการเงินลงทุนให้เป็น passive income อะไรของมึงอ่ะ ทีนี้พี่เข้าใจหรือยัง <laughs> ว่าทำไมลุงป้อมถึงต้องไปเป็นฝ่ายค้าน เพราะบอกเลยนะครับยิ่งเสืออยู่ใกล้หมาเมื่อไหร่เนี่ยเสือมันจะกัดเมื่อไหร่ก็ได้ สาเหตุที่ทหารเนี่ยเขาไม่เล่นเกมติดดาบแล้วเชื่อตระกูลชินเนี่ยนะฮะเพราะพี่ต้องเข้าใจว่าเศรษฐกิจโลกมันอยู่ในช่วงขาลง เศรษฐกิจโลกอยู่ในช่วงขาลงอัตราดอกเบี้ยขาขึ้น แล้วมันจะกู้เงินที่ไหนไปสร้าง SEC ไม่มีใครเขากู้เงินมาลงทุน SEC หรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับจนกว่าจะผ่านดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วเศรษฐกิจมันกลับตัวเมื่อไหร่ที่เศรษฐกิจกลับตัวพี่นับวันถอยหลังอิงอิงได้เลย เพราะฉะนั้นใจเย็นๆสิ่งที่พี่ต้องทำคือรักษาตัวเองไว้ให้รอดมีสุขภาพที่แข็งแรงนะฮะอย่าไปเสียสุขภาพจิตดูขำๆได้นะฮะเครียดก็พอเป็นกระแสได้นะฮะ แล้วถ้าพวกมันไม่ตีด้วยก็จะตีกันเองทีนี้ โอ้ยไอ้สลิมฝั่งลุงพีไอ้สลิมฝั่งเอกนัฏมึงไม่รู้เลยเรื่องไงว่ากปสเขาประท้วงมานู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแล้วยังไงแล้วมึงย้อนกลับไปมึงแก้ไขอะไรได้ คือถามนิดนึงอ่ะคือมึงจะมองประเทศไปข้างหน้าหรือเปล่าถ้ามึงมองไปประเทศหน้ามึงต้องให้ประเทศเคลียร์ตัวเอง นะครับเคลียร์คนเฮียๆออกนะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยใครจะร่วมอะไรให้มันร่วมไปเถอะนะฮะเพราะยุทธศาสตร์ชาติมึงต้องเข้าใจคำว่ายุทธศาสตร์ชาติพูดมันเป็นร้อยรอบว่ามันจะขับเคลื่อนแทนองค์กรพรรคการเมืองพรรคการเมืองคือหน้ากากในการแสดงผล พรรคการเมืองนะฮะคือหน้ากากในการแสดงผลของระบบ ที่มันต้องมีพรรคการเมืองเป็นหน้ากากเพราะว่ามันจะได้หลอกต่างชาติได้ว่านี่ประเทศไทยยังเป็นประชาธิปไตยอยู่ อ้าวน้องกบแล้วทำไมแล้วปัจจุบันนี้ประเทศไทยไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วเหรอครับพี่เห็นประชาธิปไตยมันเละไหมล่ะ แล้วมีประเทศไหนที่เป็นประชาธิปไตยไม่เละบ้างฝรั่งเศสเละไหมล่ะ มันมีแดกกับฝรั่งเศสทุกวันนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นเองไม่ต้องซีเรียสนะครับตอนนี้ต้องให้พรรคแดงรับไปเต็มๆนะฮะเมื่อพรรคแดงเป็นนายกนะฮะทหารจะมารุนแรงเร่งคดีนะให้ไอ้สินเนี่ยนะฮะมันแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้จึงคือเข้าใจไหมฮะ คือถ้าทหารไปเล่นเกมมากพอไปทำให้หมาจนตอกหมามันก็จะแว้งมากัดเจ้าของ ทีนี้พี่เข้าใจหรือยังครับว่าเกมมันจะจบหรือไม่จบให้พี่คิดการเมืองบนเศรษฐศาสตร์หรือการเงินถ้าเศรษฐกิจมันยังไม่ได้ rebound กลับตัวมาสงครามมันยังไม่จบนะฮะมันจะถูกลากไปเรื่อยๆและลากไปถึงอาจที่ต้องใช้พรรคส้มขึ้นมารับกรรมตรงนี้โดยการที่เอาพรรคส้มมาเป็นรัฐบาลก็เป็นได้ถ้าเหตุการณ์มันยืดเยื้อ แต่เขาก็ forecast ไว้แล้วว่าไม่เกิน 3-4 ปี 5 ปีถัดจากนี้ไปดังนั้นเองเดี๋ยวสลิ่มว้าวุ่นอีกรอบในตอนเลือกตั้งสมมุติว่าพรรคส้มมันขึ้นมาได้ทีนี้อาจจะจับพรรคส้มไปอยู่กับแดงเลยก็ได้ และทีนี้ถึงคราวเชือดทีเดียว สลิ่มอย่างเราอย่าพึ่งกะลีลุกลี้ลุกลนนะฮะไปเป็นนายกสลิ่มอย่างเราตอนนี้รู้อยู่แล้วว่าทางข้างหน้ามันจะชิบหายแล้วพี่จะเดินไปทำไม พี่คนนี้บอกว่าสลิ่มต้องซวยต้องซวยกันทุกคนครับพี่ ต้องรับผิดชอบร่วมกันครับต่อให้พี่ไม่ได้เลือกครับ เกมนี้บอกเลยนะฮะสลิ่มต้องเจ็บด้วย นะฮะนะครับเพราะว่าเราฝากความหวังไว้อีส้มกับอีแดงมันเลือกกันมาเยอะนะ ต้องทำใจว่าคนโง่มันเยอะกว่าพี่ แต่ถ้าสลิ่มมองเกมออกอย่างน้อยสลิ่มก็ปรับตัวได้และรู้ตัวและเข้าใจพอเข้าใจสลิ่มก็แค่วางรากฐานของตัวเองให้มันมั่นคงแค่นั้นเองเพื่อรองรับอย่าประมาทกับชีวิตแค่นั้นเองครับผมที่พรรคแดงจะต้องเจอเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องของเศรษฐกิจนะฮะโรคระบาดเขาเรียกว่าภัยพิบัติอะไรต่างๆอย่างเดียวนะฮะแต่มันต้องเจอเรื่องของพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนแต่มันคิดว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อน ผมเคยบอกแล้วว่าการให้ไอ้สินมันขึ้นมานะฮะ point pain สำคัญเพื่อต้องการบีบให้มันทะเลาะกับนะฮะสมเด็จวุ้นเส้น พี่ไม่ต้องกลัวเรื่องเกาะกูดนะครับเพราะว่าทหารพี่ต้องเข้าใจก่อนว่าทหารคุมยุทธศาสตร์มีกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 60 มาคุมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับนะฮะสินจะเดินเกมยังไงสินจะแบ่งปันนู่นนี่นั่นสินแบ่งปันไม่ได้เพราะทหารไม่ยอมเพราะมันไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนมันเป็นพื้นที่นะฮะของประเทศไทยมาตั้งแต่ตอนฝรั่งเศสแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ถ้าสินทำไม่ได้สินจะเข้าสู่การขายชาติสินจะโดนคดีหนักกว่านี้อีก แล้วสินไม่ได้โดนนะครับแต่ลูกสินจะโดนเพราะนั้นสิ่งที่สินเป็นห่วงที่สุดไม่ใช่ตัวเองแต่สิ่งที่สินเป็นห่วงที่สุดก็คือลูก นะครับพี่เข้าใจเพราะนั้นเองการเหลือไว้ให้มันเล่นการเหลือไว้ให้สินมันเล่นเคลียร์กับสมเด็จวุ้นเส้นเพราะอะไรเพราะมันมีญาติที่ไปดองกันอยู่พี่ก็รู้ เกาะกูดไม่ได้เป็นพื้นที่ทับซ้อน นะครับเพราะเกาะกูดเป็นของไทยมาตั้งแต่สัญญาแบ่งดินแดนระหว่างไทยฝรั่งเศสมาตั้งนานแล้ว ดังนั้นเองลุงตู่เชื่อมพันธมิตรกับมินน่องลายโดยการไปสร้างบุญคุณเอาไว้อย่างที่ผมบอกว่าท่าเรือทวายคือสิ่งที่ลุงตู่ปล่อยกู้แล้วไม่คิดดอกเพื่อต้องการมีส่วนร่วมในการหาผลประโยชน์จากท่าเรือตรงนั้นเพื่อเป็นการนำส่งก๊าซต่างๆเมื่อเกิดสงครามมาอย่างน้อยประเทศไทยก็จะมีท่อส่งก๊าซจากหลายๆที่ที่มันเข้ามาพลังงานเป็นเรื่องสำคัญทำไมสิ่งที่เขาต้องพยายามสร้างโรงไฟฟ้าเยอะแยะมากมายเพราะเขาจะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์พวกมึงก็ไม่ให้สร้าง เพราะในยุคสงครามเองการมีพลังงานการมีไฟสำรองมากเท่าไหร่ตอนนี้ยังไม่เห็นความสำคัญหรอกมึงจะเก็บไฟมาเกินทำไมนู่นไอ้พวกส้มมึงจะเก็บไฟมาเกินทำไมไฟมันนู่นนี่นั่นเดี๋ยวพอมึงไม่มีไฟใช้มึงจะร้องหา เพราะช่วงที่สงครามมันเกิดขึ้นแล้วมันรุนแรงขึ้นเราไม่รู้มันไม่มีอะไรแน่นอนเพราะฉะนั้นเก็บเกินไว้ดีกว่าขาดการมีไฟใช้มันดีกว่าไม่มีใช้พอถึงจุดๆมันไม่มีใช้มึงก็ไปด่าเขาอีกว่าเนี่ยไม่มีการประเมินสถานการณ์ พี่ต้นอ้อขอบคุณครับพอเขาประเมินสถานการณ์ในการเก็บไฟสำรองเยอะแยะมากมายสร้างโรงไฟฟ้าต่างๆเยอะแยะมากมายมึงก็ไปด่าเขาว่าสร้างมาทำไมเยอะแยะก็เขาประเมินสถานการณ์แล้วไงว่ามันจะแรง เห็นไหมลุงพูดอะไรไม่เคยผิดนะฮะพี่ติวขอบคุณครับผมลุงพูดว่าอะไรลุงพูดว่าให้ใช้นะฮะวิทยุทรานซิสเตอร์นู่นนี่นั่นต่างๆสำเร็จสมัยนี้ใช้ไม่เป็นแล้วเพราะอะไรเพราะมึงพึ่งแต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตพอไม่มีไฟฟ้าใช้สัญญาณโดนตัดมึงเรียกร้องหาใครไม่ได้ไงนี่ไงควาย ลุงบอกว่าให้ไปเลี้ยงไก่เลี้ยงไข่นะฮะไข่พงไข่แพงสุดท้ายแล้วเป็นไงมึงไม่ได้ถ้ามึงเลี้ยงไก่ป่านนี้ไข่แพงมึงรวยไปแล้ว คนเขามองล่วงหน้าคนที่เขามองเกมออกล่วงหน้าถึง20 ปีเนี่ยนะครับมักจะโดนด่าว่าบ้าก็เหมือนคนที่คิดจะผลิตเครื่องบินอยากจะให้คนบินได้อะตอนนั้นคนด่าว่าบ้าไหมบ้าหมดแหละเพราะมึงคิดว่าเอ้ยคนมันจะบินได้ไงว่ามึงบ้าแล้วเหมือนกันนะฮะช่องกบมโนก็โดนด่าว่าบ้าเหมือนกัน เพราะที่สำคัญคือเรื่องพื้นที่ทับซ้อนพี่ไม่ต้องสนใจอะไรมากแค่ทหารยืนยันว่าไม่ยอมคือจบแล้วพี่ นะฮะเพราะกี้มันไม่ได้มีทหาร เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องก่อกงก่อกูดนะครับสิ่งที่กี้หรือศิลต้องเจรจากับสมเด็จวุ้นเส้นคืออะไรต้องรู้แล้วว่าวุ้นเส้นมึงจะเอายังไงถ้าวุ้นเส้นไม่ยอมจะลบก็ลบและลบเนี่ยประเทศไทยมีจีนเข้ามาเอี่ยวแน่นอนเพราะอะไรเพราะจีนต้องเข้ามาปกป้องธุรกิจที่ลงทุนในประเทศไทย ซึ่งเขมรรู้สิ่งนี้ดีและลุงตู่รู้สิ่งนี้ดีลุงตู่ถึงปล่อยให้ทุนจีนมาลงทุนจีนมาลงทุนในประเทศไทยดั้มราคาจนสินค้ายุโรปมันพังพินาศไม่ใช่แค่ทุนจีนมาลงทุนกระจายในประเทศไทยอย่างเดียวทุนจีนไปทำลายแม้กระทั่งอเมซอนที่อยู่ในอเมริกาอเมริกาก็โดนแต่สิ่งที่ทำคืออะไรลุงพีนะฮะลุงพีเป็นคนดิวฉางอันและเสี่ยวเผิงเข้ามาและมีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงาน EV car ต่างๆดังนั้นเองลุงพีจึงมีบทบาทสำคัญด้านพลังงานมากๆแต่ต้องใจเย็นๆให้กำลังใจแกหน่อย นะครับและนี่เป็นสิ่งที่ลุงพีต้องผ่านไปให้ได้ลุงพีต้องโดนด่าครับนะฮะลุงพีต้องโดนด่าเพราะลุงตู่ก็โดนด่ามาเหมือนกันกว่าจะโครงการอะไรจะเสร็จต่างๆเยอะแยะมากมายลุงตู่ไม่โดนด่าลุงตู่โดนมา9 ปีครับ ลุงพีจะโดนด่าสัก9 เดือนลุงพีก็ต้องทนให้ได้ครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้แบกลุงพีแต่ผมให้กำลังใจลุงพีแล้วกันนะครับ แค่นั้นเองครับผมแต่ส่วนไอ้ขิงเอกนงเอกนัทอัธวงศ์อัธวิทย์ผมไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องสาระสำคัญอะไรใครจะเข้าใครจะออกผมไม่ได้มากระดีกระด้าอะไรนะฮะมันก็แค่หมากตัวหนึ่งแค่นั้นเองเพราะสุดท้ายแล้วอะพรรคก็คือหน้ากาก ลุงพีไม่จำเป็นต้องเป็นนายกเลยด้วยซ้ำแต่ลุงพีจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องของพลังงานเพราะมึงจะขาดลุงพีไม่ได้เพราะลุงพีเขาดิวไว้เองหมดบิมสเต็กความร่วมมือทางอ่าวเบงกอลลุงพีกูก็ดิวรัสเซียลุงพีก็ดิว เจ้าชายลุงพีกูก็ดิวเพราะนั้นถ้ามึงเอาลุงพีออกมึงก็ดิวอะไรไม่ได้เพราะนั้นมึงแป๊ก นี่คือสิ่งที่วางรากฐานเอาไว้ นี่คือสิ่งที่ลุงตู่มอบมรดกเอาไว้ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยกูบอกได้เลยว่ามึงไม่ได้มี connection เห็นหรือยังตอนที่ไปช่วยคนที่ซูดานเนี่ยนะฮะพี่นิดเอาเครื่องบินบินผ่านน่านฟ้าซาอุได้ไหมล่ะ ถ้าไม่ใช่ลุงตู่หรือกองทัพนะฮะตัวส่งตัวแทนไปเจรจาเขาไม่ให้มึงบินผ่านหรอก ให้รู้บ้างว่าจันโอชาหรือจันสองล่า ใครมันจะแน่กว่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่ยังมาตีกันเองอยู่อันนั้นสุดแล้วแต่พี่เลยครับ